สวัสดีครับ มาแล้วกับผม ที่ The Board Factory เขาหลัก เมื่อวานไปมา ก็มาลองเล่นไอเนี่ย ที่มันเหมือนโบ ที่มันเหมือนมูนมูนแลมที่เชียงใหม่ แต่ว่ามันชันกว่า แล้วก็จะมีระนาบที่ต่างกันในสามมุมสี่มุมเนี่ย ก็สนุกดี ก็แวะมาเล่นนิดหน่อย เพราะว่า เออมากับแฟนนะ <laughs> มันก็ไม่อยากรอนาน ลองไปก็ฝ่าขึ้นไป วันนี้จะมาแนะ เออวิธีการต่อท่ากับไอ้โบนี่นิดนึง แล้วก็พาไปดูข้างในไอ้โรงงานว่ามันมีอะไรมั่ง ถ้าใครอยากไม่ดูแล้วผมเล่นก็ไปข้ามไปดูท้ายๆครับ มันจะมีที่ผมพาไปข้างในโรงงาน ไม่ใช่โรงงานหรอกเขามีร้านค้าอยู่ข้างในอ่ะเขาไม่ได้ให้เข้าโรงงานหรอก ผมไม่ได้แค่แวะไปเฉยๆ อันนี้วิธีปั๊มของยาวเนาะ อันนี้ผมถ้าช่วงนี้ผมเป็นอย่างนี้ เออเพราะผมไปเล่นไอ้ longboard มา ไอ้ longboard ทะเลอะแล้วถ้าปั๊มมัน เออร่างกายผม auto ให้มันขยับอย่างเงี้ยไปก่อนอ่ะ เออ นี้ไม่เป็นไรผมก็ลองเล่นสามมุมดูว่า เออถ้าเล่น snap อันนึง layback อันนึง กระโดดอันนึงว่า เออลง section ไหนมันถึง work นะ ผมก็ปึ๊บลงมาครับ bottom turn ขึ้นมาฟาดเนี่ย ปั๊มหนึ่งที bottom turn ยกแขนฟาดสู้จบ เสร็จแล้วมองเป้าลงมา bottom turn กระโดดเนี่ยปึ๊บผมจะ bottom turn ทุกครั้งสังเกตดูดิ bottom turn เอาแขนหน้าไอ้แขนหลังอะจุ่มลงงัดให้มัน ไม่รู้บอก bottom turn ลองสังเกต bottom turn ผมอะแขนหลังผมจะเกี่ยวลงมาข้างล่างอะแบบวักเหมือนวักติดพื้นอะแต่ไม่ใช่เป็นท่าเพราะเพราะว่ามันมีประโยชน์มันมีประโยชน์เพราะว่าพอวักแบบเนี้ยเห็นปะมันจะช่วยให้หัวไหล่เราลงมาพอหัวไหล่ลงมาตัวเราก็จะลงมา เราก็จะเกิดการ compress หรือการย่อขึ้นเองไงนี่จะลอยลอยลอยเออแล้วบางทีการ bottom turn ไม่ต้องแตะถึงพื้นก็ได้แตะประมาณช่วงเข่าก็ได้ถ้ามันแบบมันไม่ทันจริงๆหรือว่าความเร็วมัน มันไม่ได้ขนาดนั้นอะอีตรงนี้ผมก็งงที่ไม่เคยเล่นกระโดดเอียงๆแบบเอียงแบบระนาบเนี้ยก็ไม่ติดสักทีผมไม่เข้าใจแต่ว่าหลังๆก็ติดแหละอืมแต่ว่าในวิดีโอไม่ติดว่ะพอพอให้แฟนถ่ายให้นะอุ้ยเคยจะได้ดีอะ มาเอาอีกรอบปึ๊บ bottom turn ฟืดโคตรหนุกเลยตรงเนี้ย มันช่วยฝึกให้ผมตีต่างว่ามันคือวิ่งผมวิ่งข้างเนาะ วิ่งมาด้านข้างเห็นปะ อืม ก็ลองสลับท่าเล่นกันระนาบ ramp ที่ต่างกันนะครับ ผมก็จะลอง เอ่อ เอา อืม อะไรวะ layback มาครั้งเล่นอันแรกก่อน แล้วก็อันกลางอันสองก็จะเป็น กระโดด แล้วก็อันสามก็จะเป็น layback อันเนี้ยอ่ะ มันชันดีอ่ะ layback ไปเกาะ เฮ้ยใช่วะ เฮ้ย มันไม่ทำวะ อ๋อ snap ปกติอ่ะ เออ snap ปกติอันแรก เออ ลืม เพราะว่ามันชันดี มันเกาะ มัน มันช่วยระเบิดระเบิด อันสองมันจะไม่ชันเท่า เนี่ย ramp ระนาบสองมันจะไม่เท่า อันแรกแล้วมันไม่สูงเท่าไง เออ ก็กระโดดง่ายกว่า มันไม่ได้ต้องเสี่ยง ผมเพิ่งมาเล่นเนาะ เนี่ย ครั้งแรกเลย นี่อันนี้มันจะป้านๆหน่อยเหมาะ layback อืม ผมเพิ่งมาเล่นนะ ผมไม่ได้อยู่มานานอ่ะ เออ ก็เล่นอะไรที่มัน safe safe ตัวผมกันอ่ะ ผมไม่ได้แบบพวกบ้าทรหดแบบเอ้ยมาเลยเว้ย เล่นให้หมดเลยเว้ย อะไรเงี้ย เฮียผมก็ เล่นแบบ ซี อี โอ เนาะ เล่นแบบคนแก่ ผมก็กลัวเจ็บเว้ย เล่นเท่าที่ คิดว่าตรงไหนมัน safe สำหรับผมอะ เออ นี่คือ ท่าที่ safe สำหรับผมใน ramp ตอนเนี้ยกับเวลาตรงนี้ที่ผมไม่ได้เล่นนานเนาะ แต่ว่าถ้าอยู่นานๆแบบก็ได้อยู่ อะไรก็มา แต่ตอนนี้ไม่คุ้น เหมือนเจอคลื่นใหม่ เจอสนามใหม่เนาะ เราก็ต้องค่อยๆเล่นท่าที่คุ้นเคย อย่างผมทุกครั้งผมจะเล่นฝั่งฝั่งฝั่ง front เสมอ คือหันหน้าเข้าคลื่นอะ เล่นหันหน้าท่า front snap อะไรอย่างเงี้ย front air อย่างเงี้ย ฝั่ง front ผมรู้สึกปลอดภัยอะถ้าเทียบกับฝั่ง back นะ ฝั่ง back ผมแม่งกลิ้งตลอด ผมก็เลย ต้องอยู่กับมันสักพักก่อนแล้วค่อยเล่น อืม เนี่ยพอเปลี่ยน position ของท่าที่มัน match กับ ระนาบเงี้ย เพราะ layback มันเหมาะกับ เอ่อ เหมือน ramp ป้านๆเงี้ย องศาป้านๆ อย่างที่พี่โทนี่บอกว่าถ้า layback บนทะเลก็คือ space แบบคลื่นอย่างนั้นอะคลื่นป้านๆเงี้ยมันจะเหมาะ layback มากกว่าคลื่นที่ชัน ไม่รู้นะผมก็ ฟังเขาบอกนะ เนี่ยนี่ก็แอร์ได้เรื่อยเปื่อยทั่วไปอ่าก็ลวงไป ผมก็เยอะขึ้นสูงดิอันเนี้ยตลกดิ ที่ Board Factory ก็เหมาะครับ เขาเปิดตั้งแต่หกโมงเช้ายันดึกๆเลยครับ เขาก็ยังทำไม่เสร็จสักทีเดียวนะ ไอ้ตรงตะรั้วเห็นไหมเขาจะว่าจะติดตะแกรงหรือว่าติดโฆษณาแล้วผมไม่รู้เหมือนกันเขาเพิ่งทำเขาเพิ่งเปิด เปิด เปิดโรงงานที่ไม่ให้มี shop อ่ะ ให้มี shop ก็เพิ่งไม่นานนี้เอง เออ ก็ดีนะ สนุกดี แล้วที่เขาหลักก็มีหลายที่ให้เล่นเนาะ ซึ่งผมยังไม่ได้ไปหมดเลย เพราะผมมีเวลาเดือนหนึ่งอ่ะ ผมไม่รีบ ผมก็ค่อยๆเล่นอ่ะ ค่อยๆศึกษาเหมือน เหมือนเวลาเล่นหลายๆที่มันเหมือนรู้จักเพื่อนใหม่หรือสาวใหม่ เออ ก็ต้องค่อยๆนะ ไม่ต้อง ไม่ต้องพยายามมากอ่ะ ไม่ต้องจีบอะไรขนาดนั้นอ่ะ ค่อยๆเล่นทีละนิด เรียนรู้กันทีละหน่อยอะไรเงี้ยครับ อืม จะดีกว่า ผมจะไม่ประเภท แต่ แต่ถ้าที่ไหนที่มันลักษณะแรมมันคล้ายๆที่ผมเคยเล่นอ่ะ อันนั้นก็มั่นใจอยู่ เออ แต่เนี้ยผมไม่ค่อยมีเล่นแถวบ้านที่เชียงใหม่อ่ะ อืม ไม่น่ามีนะอย่างเงี้ย มีก็น้อยอ่ะ เออ นี่คือครั้งแรกที่ผมเล่นเนาะ ผมก็ได้แค่นี้แหละ แต่จัดว่าสนุก ผมก็จะเป็นวิ่งวิ่งวิ่งมาจากนี้เพิ่มเพิ่มความเร็วนิดนึง เพราะมัน อ้าวเหี้ย <laughs> โอเค เออ วิ่งความเร็ว อันนี้ผมวิ่งฝั่ง back หันหลังให้ ramp นะ แบบ skill แบบ The Flash นะครับ เดี๋ยวรอดู ก็ฮีฟาดปืดตรงนี้ ผมวิ่ง goofy นะ พอมาฝั่งนี้อ่ะ มันไม่มี ramp ชันอ่ะ ผมก็วิ่งได้แค่นี้แหละ ก็กระโดด reverse เลยของเขาอ่ะ นี่เร็วล่ะแฟต <laughs> สเนปอันนี้ผมยังหาลายไม่เจอนะ ถ้าฝั่ง back อ่ะ เพราะว่า เออไม่ค่อยได้เล่นอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอยู่ไปนานๆเดี๋ยวได้เล่นแน่ เดี๋ยวเดี๋ยวทำให้ดูว่าเป็นไง เสร็จแล้วเดี๋ยวผมเออผมลืมบอกผมมีรีวิวของ Sunova ด้วย ไม่ใช่รีวิวหรอก แบบว่าพอดีพี่เขาพี่ที่เขาอยู่ Sunova เขายืนอยู่แถวนั้นไงเขามีบอร์ด demo อ่ะ ผมก็ขอยืมเขามาเล่น เออ มาแล้วครับ ไม่ได้ว่านั่นนะเขามีให้ยืมอยู่แล้ว เหมือนมีคนอื่นมาลองเล่น อันนี้เป็นของ bushing อ่ะ ไซส์ bushing แผ่นเล็กหน่อยอ่ะ เป็นระบบ bushing นะ ผมไม่รู้ไซส์อะไรเล่นๆไปก่อนปื้ดนี่ ก่อนที่ผมจะเล่นไอ้พวกใหม่ๆอ่ะ ผมจะดูเช็คเท้าก่อนนึกออกว่าวางเท้าว่าเออแผ่นมันเป็นไงหลังนั้นผมจะเริ่มปั๊มก่อน เออ ปั๊มแล้ว mechanic ของ truck มันขยับแบบไหนวะ น้ำหนักอะไรเงี้ย bushing แข็ง bushing อ่อนเงี้ย มันจะต่างกันใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย action การเล่นของเราก็ต้องเปลี่ยนไปอ่ะ ผมก็จะขยับตามให้มัน match กับระบบของ truck หรือว่าขนาดของแผ่นอ่ะ การยืนของแผ่นอ่ะ วางเท้าอ่ะ เออ พอเริ่มชินแล้วอ่ะ เพราะผมชินอยู่แล้วแหละ เล่น ซี เอ็กซ์ มันก็คล้ายๆกันหมดแหละ มันก็ต่างกันนิดๆหน่อยๆอ่ะ แต่ละยี่ห้อนะ อ่า ผมก็ไปครับ อืดเนี่ยเหมือนปั๊ม track ว่า พอเนินลงผมก็กดตัวลงเห็นไหมย่อก็ฟาด <laughs> อันนี้คือลองครั้งแรกเลยนะ ไม่ได้ อันนี้คือแรก คือหยิบมาแล้วก็เล่นเลย ฟืด อ๋อ ประมาณนี้นะ ก็ใส่ล้อ น่าจะล้อแต่งมาไม่ชัวร์ เออ ก็จะแบบเบาๆหน่อยเนี่ย ลักษณะแผ่นของ Sunova ผมสังเกตก็ แผ่นจะรู้สึกเบาอ่ะเบากว่าเออแผ่น ถ้าเทียบกับแผ่น Carver นะเออ คนละอย่างอ่ะแต่รู้สึกถ้ามันไม่ต้องออกแรงเยอะ ก็คือ เออจะลดการออกแรงเยอะไปเลยเรื่องเรื่องความสนุกความ flow อ่ะเป็นถ้าของ bushing ก็จะแบบค่อนไปทางกึ่ง การ perform การขยับตัวมันจะกึ่งสเก็ตบอร์ดเนาะ ก็ถือว่าสนุกเนี่ยปืดลอยไปเลยครับ <laughs> เฮียลอยเกิน คือตอนผมหัดเล่นผมจะจูนด้วยการเล่นท่าแบบของจากท่ายาวมาก่อนนะ คือเล่นแล้วพออีนี่มันเกินแรงเออผมใส่แรงไปผมค่อยๆลดนึกออกปะ อันนี้ก็ไม่มีอะไร <laughs> แรงมันจบแล้วอ่ะผมก็เลยทำอะไรไม่ได้ ความเร็วมันจบอ่ะอืม มันไม่ทันเหวี่ยงไม่ทันนะคะละครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับวันนี้ อันนี้มายืมพี่ทอมกุ้ยครับ ขอบคุณมากครับพี่ ที่เอาอันนี้มาให้ลอง เออมันเป็นระบบ truck อันเก่านะไอที่เขาใช้เอามาจากเยอรมันอ่ะ เออ ซึ่งผมก็เคยเล่นมาบ้างแล้ว อืมแต่อยากลองอ่ะอีอีโบเนี่ยว่ามันเป็นไง เนี่ยแผ่นสวยปะล่ะ ขอบคุณพี่ทอมกุ้ยครับ เขา ออกแบบ ramp wave ramp สีแดงของอีกที่หนึ่งอ่ะ ผมจำไม่ได้ ผมว่าจะไปลองเนี่ยแผ่นยาวดิ ผมว่าอันเนี้ยแผ่นพี่เขาแน่เลยว่ะ แล้วผมไม่รู้ผมนึกว่าแผ่น demo เฮียขอโทษด้วยครับ ที่ยืมแผ่นพี่ไปโดด แต่แป๊บเดียวประมาณสี่สามสี่รอบ ก็ขอบคุณครับที่ให้ลองครับพี่ทอมกุ้ย เอ่อน่าเป็นแผ่นไม่ใช่แผ่น demo ของร้านแน่เลยของพี่แน่ แม่งกลัวเขาทำเป็นรอยมากเลย <laughs> พลาดพลาดลืม เขาก็ใจดี ให้ยืมลอง test นี่ก็ bottom turn นะครับฟึบ ชื่อ พี่ก็บอกอันนี้เขาใส่ล้อแต่งนะครับ นี่ครั้งแรกก็ไม่ได้ เพราะเพราะมันผมใช้ setting ท่าของยาวเล่นนะ แล้วแบบเฮียไม่ได้นี่หว่างั้นผมก็ต้องเปลี่ยนท่าใหม่ อืม เพราะว่าแต่ละ truck แต่ละระบบอะลักษณะท่าเล่นจะต่างกันนิดนึงครับ มันจะคล้ายๆถ้าเป็นทะเลก็แบบว่า ลักษณะ size board ที่ต่างกันอะไรเงี้ย การ movement หรือ perform ก็จะแบบต่างกันนิดนึง longboard fun board shortboard อะไรเงี้ย ลักษณะการขยับการออกท่าทางอ่ะ อืม เท่าที่ผมเดานะพี่อย่าไปเชื่อมาก <laughs> แต่เนี่ยเห็นมาครั้งที่สองผมก็ อ๋อ รู้แล้ว ว่าต้องผมต้องปรับท่านะ snap มันต้อง ขึ้นไปฟาดข้างบนอ่ะ bottom turn ก็เหมือนเดิมทุกครั้งแหละ มันคือการ compress ใช่ไหม เสร็จแล้วการปล่อยท่าตรงเนี้ยปุ๊บกะจังหวะไงให้ถูกให้มันสัมพันธ์กับไอ้ระบบ truck เนี่ย เสร็จแล้ว bottom turn อีกรอบครับเนี่ย bottom turn เพื่อขึ้นไปตั้งขึ้นตั้ง ทำไมผม bottom turn ต่ำเพราะว่า มันทำให้ขึ้นยอด ramp ได้ตั้ง องศา สิบสองนาฬิกาเลยของเขาอะเพราะถ้ามัน bottom turn ไม่ไม่คมอะ มันจะเฉียงป้านๆอะมันก็จะเล่นท่ายากนิดนึงมันมันจะแบบความเร็วมันจะยังมีอะแต่พอตั้งแล้วอะ มันมันจะไปตั้งขึ้น ramp ยอด ramp ใช่ไหม แล้วแรงมันจะเกิดแรงเฉื่อยเพราะว่ามันยิ่งสูงยิ่งช้านึกออกปะเราก็จะมาสร้างสร้างท่าได้เออสร้างจุดหมุนใหม่ได้ อันนี้ไม่เป็นไรผมถ่ายเผื่อไว้ลง ไอ จี ว่าแบบเล่นแล้วจบท่าเลยไงแต่เสือกไม่จบ <laughs> ก็ให้ดูค่ะเออผมก็ เลยพัน sub เนาะขอบคุณทุกคน แต่เขาก็ยุให้ผมลงโฆษณาผมก็เออลงให้เขาหน่อยเฮียเขาบ่นตั้งแต่ก่อนผม ยังไม่มีถึงพันอะว่าอุ้ยเราต้องลงโฆษณาแล้วอะไรเงี้ย ผมก็จะลงไว้สำหรับหน้าคลิปพอนะเออลงแค่ตอนก่อนเข้าไปดูอะ ก็ช่วยช่วยกันดูนะครับถือว่าเป็นรายได้ตอนนี้ผมก็ได้มาหนึ่งดอลลาร์แล้วอุ้ยซื้อกับซื้อข้าวแล้วแกงได้แล้วเนี่ย <laughs> ก็ถือว่าเล่นๆนะผมจะได้รู้สึกว่าเออทุกคน ดูโฆษณาผม เหี้ยเสียงเนี่ยดู mechanic ล้อหน้าแม่งโคตรเท่เลย คือไอ้ truck เยอรมันนี่มันไม่มีสปริงไม่มีอะไรนะ แล้วเขาเคลมว่าแม่งพังยากอ่ะเออผมก็เลยจัดซะหน่อย <laughs> เหี้ย truck อาจจะไม่พังเว้ยแต่แผ่นมันจะเป็นรอย <laughs> ขอโทษทีครับพี่ทำกล้วยเอาแผ่นพี่ไปเล่น น่าจะไม่ใช่แผ่น demo ของที่ร้านนี่ เขาก็คงทำหน้าเอ้ยงงว่ะ <laughs> ผมก็ลืมดูเฮียตรงนั้น เออ ช่วงนี้คนก็เสียเวลาดูโฆษณาคลิปผมเนี่ยโอ้เสียงไม่นางฟีดเลยนะโคตรมันเลยอีล้อแต่งเนี่ยฟีดฟีดเฮียเสียงเหมือน Smooth Star ล้อ smooth อะ เฮียดูดิระเบิดระเบ้อปะล่ะ ตัวแม่งกิ้งแม่งฟาดเลยอู้ผมชอบระบบนี้ว่ะหน้ามันไวดิมันไวแบบแปลกๆอ่ะเออแต่แม่งสนุก มันทำให้ท่าผมแม่งออกหมดเนี่ยเออด้วยความเบาแล้วอ่ะ พวกระบบเบาๆอ่ะพวก Smooth Star พวกสเวลพวกเนี้ย มันได้ออกท่าสุด ถ้ายาวมันจะแบบท่าผมจะแข็งๆหน่อยถ้าสังเกตดูอ่ะมันจะไม่พิ้วเพราะว่า มันยังเป็นกึ่ง cruising อ่ะไม่รู้ผมอาจจะไม่เป็นอ่ะ <laughs> แต่เนี้ยสนุกอี อ๋อจะบอกว่า อือส่วนแผ่นนั้นสวยไหมล่ะเนี่ยผมตำแหน่งวางเท้าผมโอเคเลยอะสำหรับบอร์ดไซส์เนี่ย ผมอยากมีเหมือนกันเนี่ย อืมเล่นน่าจะมัน กระโดดครับอุ้ยเนี่ยสุดท้ายก็กระโดดได้ <laughs> แต่แม่ง ไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ ทำไม่เป็นแหละ เออผมจะบอกว่าโฆษณาแบบว่า เออตอนนี้คนแม่งเออคนดูก็ เสียเวลาดูโฆษณาผมก็พยายามตัดต่อให้มันดีขึ้นหรือว่า อธิบายอะไรที่มันเป็นประโยชน์กับชีวิตของคนอื่นบ้าง เพราะปกติผมก็จะพูดไปเรื่อยใช่ไหมล่ะ ผมจะลองพูดอะไรที่มันดูมีสาระให้คุ้มกับ เอ่อคนดูที่ ต้องดูโฆษณานะ ผมก็จะเอาแค่โฆษณาก่อนเข้าเข้ารายการ เข้ารายการนะเออ ก็แค่นั้นพอแล้วเดี๋ยวผมจะเริ่มทำฝั่งกูฟี่ให้ด้วยเอ้ยฝั่ง regular ดิเออ ก็จะแบ่งเป็นอีกคลิปเนาะเผื่อให้พวก regular เขาดูกัน
ตอนนี้กำลังนิยม
อันนี้ผมก็ลองอันนึงนะไอตัวใหม่อ่ะของ truck ระบบใหม่ของ Sunova แล้วก็เดี๋ยวผมให้ดู slow อีกครั้งครับ ดูลักษณะแผ่น ก็จะคล้ายๆกันแต่ว่าผมชอบไอ้ด้านของโน้ตนะ เนี่ยด้านด้านด้านหน้า แผ่นเนี่ยเนี่ยเนี่ยมึงมี concave งอนขึ้นมานิดนึงอ่ะเนี่ยเห็นปะมัน concave ตั้งขึ้นมา คือเหมาะกับ perform นะเพราะมันล็อกเท้าตอนเล่นตอนกระโดดหรือตอนเล่นท่าได้ เออไอการที่ ข้างหน้ามันเชิดขึ้นอ่ะแผ่นอ่ะ ส่วนระบบ truck เขาก็อืมสูงเห็นไหมสูงไหม
ตรงนี้มันสูง
เออสูงกว่านี้สูงคล้ายๆแลนอ่ะ แต่ว่าน่าจะสูงกว่าหน่อยอ่ะผมก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ที่เขา set up มา bushing เขาจะแข็งนิดนึง ผมไม่รู้ว่าว่าเพราะว่า มันเป็น demo หรือเปล่าเพราะความแข็งมันเหมาะกับ มันมั่นคงเนาะเหมาะกับทุกคนได้ได้ลองเล่นอ่ะ อืม แต่ว่า ผมก็ยังไม่ได้ปรับ setup อะไรมานะก็มาเดิมๆแบบที่เขามา นี่ผมก็ลองไปเลยครั้งแรกอันนี้คือครั้งแรกเลยนะ อืม อ่าลงมาปุ๊บ
ล้อมันจะเป็นล้อ
bottom turn ฟี เบาๆอยู่ผมยังไม่เป็นยังไม่เป็นแต่รู้เลยว่าสนุกอืมเนี่ยฟ้าม เสร็จแล้วไงต่อครับ bottom turn กระโดดบูดเฮ้ยยังไงวะ ต้องเข้าใจครับผมลอง เรื่อง หลายหลายอันอะสองสามระบบเงี้ยสองระบบเงี้ย ยาวอีนี่สองอัน ผมก็ ไม่ได้อยู่กับมันนานขนาดนั้นอะก็ลองแค่นั้นแหละ test แป๊บๆอะสองสามรอบมันก็ได้แค่นี้แหละครับ แต่ถือว่าแต่ผมใช้ท่าในในเกณฑ์นี่แบบท่าที่ผมใช้ปกติกับยาวเนาะ มัน ถ้าเป็นพวกเนี้ยพวก bushing อะมันจะเบาขนาดแผ่นหรือมวลของน้ำหนักอะ มันจะเบากว่าของยาวอ่ะ เพราะฉะนั้นเวลาผมใช้แรงเดิมอ่ะ power เดิมอ่ะ กับอันเนี้ย การ response อ่ะเฮียมันก็จะเกินเนี่ยเห็นไหมมันลอยเกินเบอร์ไปหน่อย จริงผมต้องเล่นเบาๆ ออมแรงอ่ะ ออมแรงเล่นพวกเนี้ย อืม ไม่ใช่ออมแรง มันจะออมแรงบางอย่างมากกว่า เออ คือ เออ ยาวมันต้องใช้แรงเยอะกว่าหน่อย <laughs> แต่ว่าไอ้พวกนี้มันต้องใช้แรงเยอะสำหรับผมนะ สำหรับการเล่นของผมแล้ว มาครับ ฟาด ชืด เมื่อยละ เหนื่อยแล้ว เฮ้ย ดูดิ ตูดเปียกอะ กางเกงตูดเปียกอะ ลงตูดมาเนี่ย แปะ เหี้ยเหงื่อ เหงื่อลากตามแรมเลย แสบ <laughs> ก็อะ อันนี้ครับ แล้วผมมาลองเทสนิดนึง นิดนึง อันมา อันนี้ดูหลังผมดิ เหี้ยเป็นแผลเลยโดนอีปูน Memory Beach <laughs> ปูนที่สากใช้ได้ สากที่สุดในประเทศไทยแล้วปะวะ แต่ว่าสนุก ล้มทีอะถลอกแน่ ที่ Memory นะ นี่ผมก็ลองลงอีเนี่ย นี่ผมยังไม่ลองเต็มเวอร์ชันนะ ผมยังไม่รู้มันเล่นไง ผมไม่เคยเล่นเลยนะอันเนี้ย ครั้งแรกในชีวิต อีโบโบเงี้ย เออ ผมอีแม่งไปไงวะ หน้าผมแม่งงงเลย สาดเร็วใช่ไหม <laughs> เออ แล้วแบบ มันจะเป็นกึ่งทางเอียงเหมือนลง downhill หน่อยนะ มันไม่ได้แบบแฟลตนะ ไอ้ที่ผมลงมา เออ มัน มัน มันแบบกึ่งเนินซึมอ่ะ เออ เนี่ยมันก็แบบเหมือนขึ้นลง pump track ปื๊ด เออ เดี๋ยวผมต้องอยู่กับมันสักพักเนาะ ตอนนี้ผมไม่รู้เลยแม่งเล่นไง แบบว่าลายเล่นอะว่าจะไปเกี่ยว bottom turn ตรงไหน เล่นท่า action ยังไง จะต่อท่าอีสามหลุมนี้แบบไหนอะไรเงี้ย เนี่ย ผมยังไม่รู้ ก็ให้ดูเป็นตัวอย่างครับ เผื่อใครมาลองเล่นสนใจก็วิ่งวนๆอย่างนี้ก่อนก็ได้ เออ นี่ครั้งแรก นี่ครั้งแรกเลยเนี่ย ปื้อฟาด <laughs> ก็หาเหลี่ยมได้ เออ พอ พอ control ได้ละ ลองดิ อ๋อ ประมาณนี้ นี่ยังไม่สุดนะเนี่ย มันได้มากกว่านี้ เนี่ย มันก็ความเร็วตกละ ก็แล้วตกก็ได้แค่นั้นแหละ กระโดด ก็รอดูว่าเป็นไง เดี๋ยวสักวันผมก็คงไปเล่น Sunova ที่โรงงานเนี่ยสักพักอะ สักสามสี่วันอะ ผมว่าแม่งมัน เพราะแถวบ้านผมไม่มีเล่นเงี้ย อืม แล้วความเร็วที่แม่งได้ก็คือแบบ ความรู้สึกเหมือนไอ้นี่นะ ความเร็วแม่งคล้ายๆแบบอยู่บนทะเลเลย อืม เพราะมันเร็วอะ <laughs> ต้องลองมาดูจะรู้ เร็วแบบว่ากลิ้งได้อะ ไอ้เหี้ยกลิ้งอะ ไม่ได้ไม่ล่วง ไม่ล่วงล้มแบบนั้นนะ แต่จะเป็นล่วงกิ้งกิ้งอะ เนี่ยมันเร็วอย่างเงี้ย <laughs> เหี้ย โคตรมัน มันแบบเล่นไงดีวะ <laughs> ผมยังหาลายไม่ออก ยังไม่มีคนมาโชว์ว่าเออมันจริงมันต้องเล่นไง แต่สักวันผมว่าผมหาลายให้ได้ ผมหาลายคือ ผมจะเลือกลายที่คิดว่ามัน safe และปลอดภัยที่สุดอะมันแล้วไว้ฝึกท่า bottom turn ได้ หรือว่าขึ้นไปชาร์จขึ้นไปเล่นได้อะไรเงี้ย อืมหาความเป็นไปได้ในการเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาของ route ของไออี bowl สามหลุมเนี่ย <laughs> อันนี้ผมก็จะลองลง ผมจะเริ่มลงจากตรงนี้ก่อนนะ เออ ก็ bottom turn จะขึ้นเป็นเหลี่ยมนี้เฮียเอาเฮียทำไงวะ แม่งเร็ว เร็วแบบว่าผมไม่ไม่ได้อยู่กับความเร็วนี้ ไม่ค่อยไม่เคยอยู่มั้ง ก็ไม่ชินอะจริงนะ ถ้าดูจากผมตอนช่วงตัดต่อ ผมรู้สึกได้เลย อ๋อ ผมต้องรีบฟาดตั้งแต่ขึ้นแล้ว ไม่งั้นไม่ทัน ผมไม่ติดท่าฟาดตอนก่อนตีน ramp อะอยู่ตรงตีน ramp ไง แต่ถ้าความเร็วประมาณเนี้ย ผมอา bottom turn เสร็จ ผมรีบมองแล้วปุ๊บ นี่ผมต้องฟาดตั้งแต่ตรงนี้แล้วแหละ เออ เสือกไม่ฟาดด้วย ผมไปกะฟาดตรงตีนไงแม่งไม่ทัน ความเร็วมัน บอกไม่ถูกอะต้องไปลองอะ ผมว่าจะอ่อนหนึ่งแหละ <laughs> แต่ว่าไม่ไม่เคยเล่นเลยมันก็อย่างเงี้ยแหละเหมือนแม่งโลกมันมีเวลา มันเหมือนเครื่องเล่นใหม่เนาะ ที่ใหม่ก็เครื่องเล่นใหม่ การออกแบบหรือผู้รับเหมาที่ทำอะ มันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมล่ะ <laughs> เออ ความมันมันอยู่นี้แหละครับ การเล่นหลาย ๆ ที่อ่ะ หรือว่า spot อ่ะ ระนาบที่มันมันไม่ได้บางที่บางที่ไม่ได้หมายถึงที่นี่นะ มันก็ไม่ได้มาเป็นมาตรฐานหรือว่า spot แบบทางธรรมชาติเงี้ย มันก็ไม่ได้ออกแบบมาให้เล่นองศาอะก็ต้อง adapt อะก็ต้องจูนจูนของเราเองอะเพื่อ เพื่อให้เราเล่นได้อะมันก็เหมือน ramp ธรรมชาติเนาะมันก็เหมือนคลื่นธรรมชาติ <laughs> เออว่าองศาความชันแบบนี้เราไม่เคยลองอย่างเงี้ย เราก็จะไม่ชิน อืม สนุกดิ เออก็จบแล้วครับกับ session นี้ อันนี้ผมก็มาข้างหน้าเป็นร้านกาแฟครับ เปิดตั้งแต่หกโมงเช้าถึงสองทุ่ม แล้วข้างในครับแอร์เย็นด้วย เออ ข้างในก็จะมีไอ้ ramp half pipe อย่างเงี้ย quarter pipe เหรอ แล้วก็มีร้านของเอ่อ Rip Curl นี่บันไดเป็นแผ่นสเก็ตบอร์ดวางเท่ปะล่ะเขาก็จะเออมีโรงงานเนี่ยอยู่ข้างใน เขาก็ส่องได้เหมือนเข้าสวนสัตว์อ่ะ อืม ดูดูสิงโต บันไดเห็นไหมเท่ว่าเป็นแผ่นของ Sunova ครับ เรียงกันเลยอย่างเท่ เพื่อขึ้นไปดูเอ่อ shop ชั้นสองครับ shop ชั้นสองของ Sunova ก็จะมีลานไว้นั่งคุย
นี่ meeting
เผื่อคุยแลกเปลี่ยนกันและระวังแมงกะพรุนด้วย เนี่ยก็จะแบบโอ้โหถ้าใครเล่นสเก็ตนะเนี่ยมันนั่งเกาะถ่ายสวยนะ เลิศเขาก็จะมีเอ่อแผ่นของ Sunova หรืออะไรก็แล้วแต่ มาขายแล้วก็มีเสื้อเสื้อของ Sunova ตอนนี้ห้าร้อยบาทเท่านั้นครับเขาบอกเป็นราคาเซลล์ แฟนผมก็มาด้วยนี่ระบบ truck ใหม่และแผ่นใหม่อู้เงียมกิบปะล่ะเคลือบสีแม่งสวยว่ะ ดูดิมีสีดำสีทองสีเงิน ก็เลยขนาดดูไซส์ล้อดิไซส์ล้อน่าจะเป็นไซส์แบบ perform อ่ะมันเหมือนไซส์ล้อสเก็ตบอร์ดนะ หมายถึงขนาดหน้ากว้างของไซส์นะของไซส์ล้อครับ แล้วก็มีพัดลมครับพัดลมแล้วก็นี่มี shop ของ Rip Curl อันใหม่ ที่เพิ่งเขาเปิดตัวขึ้นมา ผมก็เดินดูแค่นี้แหละ อืมเพราะว่าบ้านผมบ้านที่พักผมอะใกล้ๆนี่โรงงานทำ surf surfboard นะของ Sunova ครับที่ส่งไปแล้วทั่วโลก เฮ้ยเขาบอกว่าเขาส่งที่ออสเตรเลียเยอะที่สุดนี่ จะมีน้องๆ <laughs> พี่ๆนั่งทำงานกัน ก็ผมก็ส่องได้แค่นี้แหละนี่เนาะทาสีเคลือบอะไรสักอย่างผมก็ไม่รู้แต่รู้ว่าเท่ ทุกคนกระบวนการใส่ใจและสามารถยกแผ่นขึ้นไปตากแดดไม่ใช่ตาก ผมไม่รู้ว่าพูดเล่น <laughs> นี่ข้าวหมูกรอบครับที่อร่อยที่สุดในจักรวาลของพังงาแล้วผมว่าโคตรอร่อยเลย ที่ร้านอะไรสักอย่างลืมชื่อว่ะแต่อร่อย ก็ลองไปถามคนแถวนั้นได้ครับกะเพราหมูกรอบเอ้ยหมูกรอบที่ไหนอร่อยสุดเขาจะบอกว่าร้านที่นี่แหละ อันนี้แฟนผมสั่งหมูกรอบทอดน้ำปลาหูยไม่กับเนื้อปลากระพงความรู้สึกอะ หมูกรอบนะครับนี่ดูเมนูได้หมูกรอบมันจะแบบ ชิ้นมันใหญ่อะแล้วแม่ง มีไขมันนิดนึงอะดูไซส์ครับแล้วแม่งละลายในปากอะพอกัดแล้วอะมันแม่งเหมือนเนื้อปลา เหมือนปลาทะเลเลยนะละลายในปากไขมันไขมันของมันอะแล้วความนุ่มของของส่วนของเนื้อด้วย แล้วความกรุบกรอบของขอบของหมูกรอบแล้วแม่งเด็ด ใครมาเขาหลักครับลองมาชิมได้ครับร้านนี้ ผมจำชื่อร้านไม่ได้เฮียโก้อะไรไม่รู้สักอย่าง จากโก้จำแต่อร่อยเป็นร้านตามสั่งครับเปิดตั้งแต่เที่ยงถึงสี่ทุ่ม ไงก็ลองไปกินได้เดี๋ยวผมจะรีวิวไปเรื่อย ก็วันนี้สวัสดีครับ